สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมก๊อฟกันอีกแล้วนะวันนี้นี่ผมเอารถ Toyota Alphard มาแนะนำเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมมีให้เลือกกันแบบครบทุกเครื่องยนต์เลย ทั้งเครื่อง สามจุดห้า Executive Lounge ทั้งเครื่อง สองจุดห้า Hybrid อี โฟร์ ทั้งเครื่อง สองจุดห้า เบนซิน S C Package นะครับวันนี้ใครที่หา Alphard อยู่ไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยจริงๆเพราะทุกคันสวยเหมือนกันทุกคันเลยเพื่อนพร้อมใช้จริงๆนะครับและเพื่อไม่เสียเวลานะ เดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยนะผมว่า Alphard ด้านหลังผมทั้งสี่คันเนี่ยสภาพเป็นแบบไหนนะครับผมจะสวยหรือเปล่านะ ไปชมกันเลยครับ เรามาชมกันเลยนะผมเดี๋ยวจะไล่ไปทีละคันนะครับผมว่าเอาเริ่มจากตัวด้านหน้ากันก่อนแล้วค่อยไล่ไปที่ด้านหลังละกันเนาะอ่ะเพื่อไม่เสียเวลาเพื่อนๆเรามาชมกันเลยนะครับผมใครที่สนใจ Alphard นะวันนี้ไม่ควรพลาดเลยมีตั้งแต่ สามจุดห้า สองจุดห้า เบนซิน สองจุดห้า ไฮบริดนะครับมาลองเลือกดูกันนะครับผมเรามาเริ่มกันที่ตัวคันสีขาวคันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับผมรุ่น สามจุดห้า วี หก Executive Lounge ตัวท็อปนะครับผมท็อปเหนือท็อปนี่ตัวนี้เลยเป็นรถศูนย์ Toyota Motor Thailand เพื่อนๆเข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศเลยนะครับตัวนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อนๆเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะครับผมราคานะผมอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น บาทคันนี้เนี่ยผมได้รีวิวไปแล้วนะครับผมไปดูที่ช่องได้เนาะมีรีวิวแยกไว้นะครับเราไปชมกันนะอ่ะทีนี้เรามาดูคร่าวๆกันก่อนนะครับผมนะในส่วนของตัวนี้นะแน่นอนรถศูนย์ Toyota Thailand นะครับก็จะได้ในส่วนของลิ้นสเกิร์ตการตกแต่งแบบนี้ไฟตัดหมอก แอล อี ดี ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับมีระบบเปิดไฟสูงอัตโนมัตินะล้อแม็กลายนี้ครับเป็นลาย two-tone ขนาด สิบแปด นิ้ว สวยๆนะครับผมและคันนี้สภาพสีนี่ไม่มีริ้วรอยเลยครับสภาพสีใหม่ๆสวยๆแบบนี้เพื่อนๆสีบางๆนะครับผมสีบางๆเลยมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยให้มาเยอะมากๆทั้ง Adaptive Cruise Control Lane Keep Assist นะครับ บี เอส เอ็ม Blind Spot Monitoring นะครับผมกล้องมองภาพรอบคันนะครับ Park Sensor ด้านหลังโอ้โหมากันครบหมดเลยเพื่อนแล้วดูสีสันสวยมากๆไม่มีริ้วรอยเลยจริงๆนะเนี่ยให้ดูแล้วเป็นสีขาวมุกนะเวลามันโดนแสงแดดนะมันดูสวยจริงๆเพื่อนๆมันดูสวยจริงๆนะครับผมอ่ะเรามาดูสภาพภายในนะครับผมนี่เปิดประตูนะครับคันนี้เนี่ยติดม่านมารอบคันแล้วนะครับผมก็คือเพื่อนๆไม่ต้องไปติดเพิ่มนะสำหรับใครที่แบบกลัวแดดร้อนนะครับผมกลัวข้างนอกเขาจะมองเข้ามาข้างในนะตัวนี้ติดม่านมาให้รอบคันแล้วนี่ไปถึงด้านหลังเลยนะครับผมนะอ่ะตัวเบาะคันนี้ภายในเป็นสีเบจครับเป็นสีเบจเบาะปรับไฟฟ้านะครับผมนี่แล้วสภาพสวยมากๆไม่มีริ้วรอยเลยเบาะใหม่ๆปีกเบาะไม่ล้มนะครับผมฟองน้ำไม่ยับนะครับหนังสวยๆแบบนี้ นี่ที่พักแขนด้านในนี่ก็จะมี Wireless Charge นะครับ แน่นอนเป็นรถศูนย์โตโยต้านะ ต้องมาพร้อมกับ Wireless Charge ชาร์จมือถือแบบไร้สาย นี่เป็นไงล่ะ ยังไม่หมดครับ เครื่องเล่นด้านหน้านะผม ตรงนี้มีระบบแผนที่นำทางในตัว และเป็นเครื่องเสียงของ เจ บี แอล ครับ เสียงเพราะมากๆ เพื่อนๆมาเปิดฟังดูนี่คือกระหึ่มเลย กระหึ่มแบบเสียงเพราะเลยนะครับผม ในส่วนของคันเกียร์ครับตกแต่งด้วยลายไม้แบบนี้มีเบรกไฟฟ้าออโต้โฮนะครับนี่พัดลมที่เบาะระบายอากาศมากันครบหมดนะครับผมนี่ด้านบน กระจกมองหลังนะผมเป็นหน้าจอแสดงผลนะ ตัวนี้เขาจะมีกล้องมองภาพด้านหลังนะครับผมเอาไว้ดูนะครับมาบางทีเนี่ยเวลาเรานั่งโดยสารเนาะกระจกอย่างเดียวอาจจะใช้งานไม่ได้เขามีกล้องให้ด้วยเพิ่มความปลอดภัยแล้วก็กล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้านะครับผมแล้วก็ด้านหลังก็มีนะครับผมนี่มีให้แบบนี้ ส่วนด้านบนแน่นอนมาพร้อมกับหลังคา moonroof และซันรูฟนะครับอ่าเป็นไงสวยไหม สวยปะล่ะนี่ภายในนะครับผมคัน สามจุดห้า วี หก Executive Lounge นะครับผมอ่ะเรามาดูเบาะแถวที่สองนะครับผมนี่เป็นประตูสไลด์แบบนี้ครับเพื่อนๆนี่นะตัวเบาะเนี่ยตัวใหญ่นะครับเป็นเบาะตัวใหญ่ใหญ่กว่า สองจุดสี่ S C Package นะครับผมเนี่ยเบาะมันจะใหญ่มากช่องกลางเนี่ยแทบจะไม่มีร่องเลยนะครับผมมันจะแน่นๆแบบนี้เลย แต่เขามาพร้อมกับฟังก์ชันที่เหนือกว่านะผมแน่นอนเขาเป็นท็อปเหนือท็อปนะครับผมเป็นจุดสูงสุดห่วงโซ่ของ Alphard เลยเขามีสวิตช์ควบคุมนะครับตรงนี้ ตรงที่รองแขนตรงนี้ นี่เขามีสวิตช์ควบคุมนะผมนี่ปรับพัดลมที่เบาะปรับพนักพิง ปรับเบาะนู่นนี่นั่นมี memory จดจำตำแหน่งด้วยนะครับผมในส่วนของเบาะแถวสองนะอ่าแล้วก็มีถาดรองสัมภาระรองกินข้าวรองทำหนังสืออ่านหนังสืออะไรนี่นะครับผมเขามีให้สามารถพับเก็บได้นะครับผมนี่ถ้าเราเปิดฟังก์ชันเต็มๆก็จะประมาณนี้นะครับหัวหมอนมิกกี้เมาส์แน่นอนอยู่แล้วนะผมเป็นหัวหมอนแบบ safety นะเอาไว้บล็อกคอไม่ให้คอเราเกิดอุบัติเหตุหนักนะครับผมเวลาเกิดเหตุสุดวิสัยเนาะอ่าด้านบนตรงนี้นะผมเป็นหน้าจอกางออกด้วยระบบไฟฟ้านะผมสั่งงานจาก front ด้านหน้านะครับ กดสั่งงานได้นะครับผมนะแล้วก็มีรีโมทคอนโทรลไว้ให้เราควบคุมด้วย เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ นี่คันแรกก็สวยๆแบบนี้ หาใครที่อยากจะได้นะผมความหรูหรานะครับผมมานี่เลย Alphard สามจุดห้า วี หก Executive Lounge ตัวนี้สีขาวมุกสวยๆเลยนะครับ ปี ยี่สิบเอ็ด นะเพื่อนๆ คันนี้ สองล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น บาทนะครับผมอ่ะถัดมาคันถัดมานะครับคันถัดมานี่คันนี้เลย เรายังอยู่กับเครื่องยนต์เบนซินนะครับผม กับคันสีดำคันนี้เพื่อนๆ Toyota Alphard สองจุดห้า S C Package นะครับ คันนี้วิ่งน้อยมากเพื่อนๆ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ใช้งานมาเพียงแค่ ส สามหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นเองครับ วิ่งน้อยมากๆเพื่อนๆใครที่หารถไมล์น้อยๆนี่คันนี้แนะนำเลยแล้วเจ้าของเดิมนะครับเขาติดฟิล์มกันริ้วรอยมาทั้งคันเลยนะ ติดฟิล์มกันริ้วรอยมาทั้งคันนะครับผมยันหลังคาเลยครับ สวยมากแล้วไม่มีสะเก็ดหินไม่มีรอยขนแมวเลยครับไปดูสีใกล้ๆนี่นะครับผมในส่วนของราคาค่าตัวของเจ้าคันนี้เนี่ยอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับผมนะก็ลองเลือกดูนะครับคันนี้เป็นรถ grey market นะครับผมนำเข้าอิสระนะไม่ใช่ศูนย์โตโยต้าไทยแลนด์นะครับแต่สภาพสวยมาก สภาพสวยมากๆนะครับผมนี่นะผมสีดำเงาฉ่ำแบบนี้นะครับ ดูดิโหเงาแวบเงาแวบนะไม่มีริ้วรอยเลยครับ ริ้วรอยไม่มีเลยเพื่อนๆโอ้โหมาแบบสวยๆอ่ะมาแบบสวยๆเลยล้อแม็กขนาด สิบแปด นะครับนี่ล้อขนาด สิบแปด ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับสีด้านข้างเงาฉ่ำเป็นกระจกเลยมันเงามากนี่นะให้ดูรอบคันกันก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูภายในคันนี้ภายในอย่างกับรถใหม่ป้ายแดงเลยครับจริงๆนะเปิดมานี่คือกลิ่นใหม่กระแทกเลยครับผมกลิ่นหนังกลิ่นอะไรเนี่ยเหมือนรถใหม่ป้ายแดงจริงๆคันนี้นี่สีไม่มีริ้วรอยนะครับสีสวยเลยคันนี้นะ สีสวยๆนี่เงาเป็นกระจกเลยนะครับผมอ่ะเรามาดูภายในครับ นี่เลย เปิดประตูออกมาชวบนี่นะฮะโอ้โหเบาะสีดำครับ สองจุดสี่ S C Package นะครับผมเป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้านี่ปรับไฟฟ้าแบบนี้นะผมแล้วดูสภาพหนังโคตรใหม่นะให้ดูฝั่งคนขับดีกว่านี่นะฮะเบาะนี้เนี่ยจำเป็นต้องนั่งทุกวันนะครับผมนี่ดูปีกเบาะโอ้โหใหม่ๆเลยไม่มีแตกลายงาเลยครับสวยมากๆนะครับผมแล้วฟังก์ชันก็ยังมาครบเหมือนเดิมนะครับผม Adaptive Cruise Control Lane Keep Assist นะครับ Blind Spot Monitoring นะครับผมแต่คันนี้ไม่มีกล้องรอบคันนะครับมีแค่กล้องมองภาพด้านหลังเท่านั้นนะนี่เป็นไงล่ะนี่นะครับผมวิทยุตัวนี้นะผมก็สามารถเล่นในเรื่องของหน้าจอสัมผัสบลูทูธนะครับเชื่อมต่อมือถือได้นะผมแต่ถ้าอยากจะได้ฟังก์ชันที่เยอะกว่านี้ก็ไปอัปเกรดนะครับผมเป็นเป็นฟอนต์ Android ไปติดกล่อง CarPlay อะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผมนี่นะคันเกียร์นะครับเป็นคันเกียร์ลายไม้นะผมนะเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮนะครับแล้วก็ปุ่มระบายความร้อนที่เบาะนะมีมาให้นะครับผมอ่ะแล้วตรงเก๊ะกลางล่ะมีอะไรบ้างนี่ Wireless Charge แน่นอนต้องมีครับ Wireless Charge ชาร์จไร้สายเนาะยุคสมัยใหม่นะครับผมอะไรอะไรก็ไร้สายไปหมดแล้วนะครับด้านบนกระจกมองหลังเป็นหน้าจอเช่นเดิมนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เป็น Minor Change นะโอ้โหสุดจัดภายในใหม่มากคันนี้ วิ่งแค่ สามหมื่นห้าพัน เองครับวิ่งแค่ สามหมื่นห้าพัน เองแล้วติดฟิล์มมาทั้งคันนี่ให้ดู นี่ให้ดูตรงนี้เห็นไหมอันนี้คือฟิล์มใสที่เขาติดมาเนี่ยเห็นไหมมันจะครอบมาข้างหน้านะครับผมซึ่งแน่นอนชิ้นนี้ทั้งบานนะครับชิ้นนี้ทั้งบานบอกเลยมูลค่าหลายตังค์ครับมูลค่าหลายตังค์มากนะครับผมติดฟิล์มคันทั้งคันแบบนี้นะด้านหลังเป็นหัวหมอนมิกกี้เมาส์ครับ เออหัวหมอนมิกกี้เมาส์แบบนี้ครับผมสีดำนะปรับพนักพิงปรับที่รองขาไฟฟ้าแบบนี้นะผมมีที่วางแก้วนงแก้วน้ำนี่นะครับผมหน้าจอด้านบนนะครับก็เป็นหน้าจอ ขนาดใหญ่และตัวนี้เนี่ย หน้าจอของเขานะครับเป็น Android แยกจากด้านหน้าด้วย แยกจากด้านหน้านะครับผมโอ้โหมันดีมากนะก็คือสามารถเชื่อมต่อนะครับเชื่อมต่อ ฟอนต์ด้านหน้าก็ได้หรือว่าจะเล่นแยกจากด้านหน้าก็ได้นะครับผมก็มีความยืดหยุ่นในการใช้งานมากๆนะครับแล้วก็หลังคา ซันรูฟนี่มีให้เหมือนเดิมนะครับก็แล้วแต่ชอบเลยเพื่อนๆ ใครชื่นชอบแบบไหนก็จัดไปเลยนะครับผมวันนี้สวยๆทุกคันกับ Alphard นะครับนี่นะฮะคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเอ็ด นะยางปี ยี่สิบสาม ติดฟิล์มทั้งคันเป็นฟิล์มใสๆนะครับผมราคา สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทครับผมใครสนใจก็มาทักกันได้มาคุยกันได้แต่รีบหน่อยนะคันนี้ไมล์น้อยจริงนะครับผมนะถัดมาคันถัดมาคันถัดมาตัวนี้เลยคันถัดมานะครับผมก็คือ Alphard สีขาวคันนี้เป็นรถศูนย์นะครับผมคันนี้นะเป็นรถศูนย์นะครับเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดแล้วนี่ สองจุดห้า Hybrid อี โฟร์ นะครับผมรุ่น X ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น X นะครับผมก็จะเป็นรุ่นเริ่มต้นของ Toyota Alphard นะครับผมนะตัวรถปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะครับราคา หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนี่เลยคันสีขาวคันนี้ล้านปลายๆนะครับล้านเก้าล้านแปดเก้าเก้าได้ขับ Alphard แล้วปีใหม่ๆเป็นรุ่น Minor Change นะครับสีขาวสวยๆ สีขาวสวยๆเพื่อนๆสีสวยมากนะครับผมนี่ให้ดูรอบคันนะครับให้ดูรอบคันแบบนี้ บอกเลยว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมโอ้โหสวยจริง ดูนะครับนี่รอบคันริ้วรอยไม่มีเลยนะครับอ่าล้อแม็กนะครับผมคันนี้ก็จะเป็นลายแบบนี้ครับ จะเป็นลายแบบนี้นะขนาด สิบแปด นิ้วเหมือนกันนะครับล้อแม็กก็เป็นขนาด สิบแปด นิ้วเนาะยางที่ใส่ปีของสองพันยี่สิบสองนะครับยางเนี่ยปี สองพันยี่สิบสองสำหรับคันสีขาวคันนี้นะอ่ะเรามาดูภายในกันหน่อยนะครับผมในรุ่น X เนี่ยเป็นยังไง นี่เลยนะครับ เปิดประตูออกมานะครับผมนี่ภายในของเจ้า Alphard Hybrid อี โฟร์ รุ่น X เนี่ยด้านใน นี่นะครับเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับผมเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับผมปรับแบบเมนนวล นะปรับแบบเมนนวลทั้งหมดนะครับผมทั้งตัวรองขาพนักพิงเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับผมและตัว ตัวนี้เบาะมันจะเป็นตัวเล็กนะครับผมก็จะมีที่พักแขนที่สามารถเก็บได้นะครับหัวหมอนไม่ใช่มิกกี้เมาส์นะครับผมแบบนี้เนี่ยจะเหมาะสมกับใครอ้าวก็เหมาะสมกับบ้านที่มีลูกๆนะครับผมต้องวิ่งผ่านเบาะแถวสองแถวสามเป็นประจำนะผมเนี่ยสามารถเดินได้นะผมระหว่างแถวสองกับแถวสามโดยที่เราไม่ต้องพับบงพับเบาะนะครับมันจะไม่เกะกะมากนะตัวนี้สามารถเดินได้เดี๋ยวเดินผ่านได้เลยนะเด็กๆเนี่ยสบายๆหรือว่าผู้ใหญ่ก็ได้นะครับผมก็จะเหมาะกับบ้านที่แบบค่อนข้างที่จะมีเด็กเล็กหน่อยนะครับจะเหมาะกับแบบนี้มากกว่าเนาะอ่าด้านบนก็มีจอเพดานเหมือนเดิมมีหลังคาสลูปเหมือนเดิมนะครับนี่นะในส่วนของเครื่องเล่นตรงกลางก็หน้าจอใหญ่ตัวนี้เป็น Alpine นะผมบอกเลยว่า front ตัวนี้นะครับผมวิทยุตัวนี้เนี่ยมูลค่าของเขาเนี่ยร่วม สี่หมื่น บาท บอกเลยร่วม สี่หมื่น บาทรองรับ Apple CarPlay รองรับ Android Auto นะครับรองรับการเชื่อมต่อของมือถือถ้าเป็น iOS แบบไร้สายถ้าเป็น Android ต้องเสียบสายนะครับนี่ให้มาแบบนี้โอ้โหเป็นไงพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับมี Cruise Control Adaptive Cruise ด้วยนะครับผมมี Lane Keep Assist ด้วยนี่คันกงคันเกียร์เบรกมือไฟฟ้า Auto Hold นะครับ มีมาให้แบบนี้เลยโอ้โหสุดจัด นะส่วนกระจกมองหลังนะเป็นหน้าจอเช่นเดิมเพราะว่า Minor Change เนาะของรุ่นสามสิบนะนี่ก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้โอ้โหใครได้ไปบอกเลยว่าโชคดีมากคันนี้สวยมากนะครับคันนี้สวยมากคืออย่ามองข้ามนะรุ่นตัวโลรุ่นตัว X เนี่ยเป็นรถที่ใช้ดีนะครับเป็นรถที่ใช้ดีราคาย่อมเยาด้วย หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบเก้า เพื่อนๆได้เอาผ่านไปใช้แบบนี้แนะนำเลยนะผมใครหาอยู่ลองมาดูคันจริงก่อนนะครับมีกล้องรอบคันด้วยเออเป็นไงนี่ให้ดูตรงนี้เห็นไหม เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นนะครับ นี่ มีกล้องนี่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะนะครับผมมาดูคันจริงได้นะครับคันนี้นะครับผมอ่ะถัดมานะครับถัดมา Toyota Alphard เหมือนเดิมนะครับผมแต่อันนี้จะเป็นตัวสามสิบยังไม่ change ปี สองพันสิบเจ็ด สีดำเพื่อนๆตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า Hybrid อี โฟร์ นะครับผมเป็นรถศูนย์ไทยนะตัวนี้ปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน กิโลนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สีดำ ล้านเจ็ดแปดเก้านะครับผมนั่นหมายความว่าอะไรอย่างที่ผมบอกคือถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้เน้นเรื่องของออปชันมากมายอะไรนักไม่ได้เน้นเรื่องของหัวหมอนมิกกี้เมาส์นะครับเล่นปี สองพันสิบเก้า รุ่น Hybrid X ก็น่าสนใจนะเพิ่มงบอีกมาอีกนิดนึงได้ฟังก์ชันที่มากกว่าอีกนิดหน่อยได้ Adaptive Cruise ซึ่งตัวสีดำไม่มี Adaptive Cruise ไม่มี Lane Keep Assist ไม่มี Blind Spot Monitoring นะเห็นไหมได้ระบบความปลอดภัยมาหลายอย่างเลยนะครับผมแล้วก็ได้รถปีใหม่กว่าเพิ่มมาอีกแค่ เท่าไหร่เองเพิ่มมาอีกแค่ หนึ่งแสน บาทนะไม่ถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับผมนะก็ลองตัดสินใจกันดูแล้วกันนะครับอ่ะเรามาดูคันนี้กันต่อปี สองพันสิบเจ็ด นะสีดำคันนี้สวยๆเลยครับกระจังหน้าโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมไฟ Daytime Running ไฟตัดหมอก แอล อี ดี พร้อมลิ้นสเกิร์ตด้านหน้านะครับผมล้อแม็กนะฮะเป็นล้อแม็ก two-tone นะครับแต่ลายอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะตัวนี้นะส่วนตัวนะ ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า ล้อแม็กลายนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ว่ะขนาด สิบเจ็ด นิ้วเองนะครับ ขนาดเล็กนะครับผม สิบเจ็ด นิ้วนะ มันยังดูไม่ค่อยเข้าเข้ารูปทรงเท่าไหร่นะครับนะแล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบนะครับนี่บานประตูเป็นสีดำเงามันเลยนะครับผมนี่สภาพสวยๆคันนี้เพื่อนๆมาดูคันจริงก่อนก็ได้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะนี่ด้านท้าย ด้านท้ายของคันสีดำเป็นไงล่ะ เงาแวบนะเงาแวบเงาแวบนะครับผมนี่นี่มีสัญลักษณ์นี่ครับผม Hybrid Synergy Drive อี โฟร์ นะครับเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับผมของ Toyota Alphard เขานะครับนะมาดูภายในกันดีกว่านี่ภายในของเขานะครับ นี่เลย เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับผมเป็นภายในสีเบจเป็นภายในสีเบจปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมนี่เบาะหนังสภาพสวยนะครับนี่สภาพอาจจะมีแบบรอยนิดหน่อยนะครับผมนี่ให้ดูเป็นรอยการใช้งานมานิดหน่อยนะครับผมนะเออก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะเพื่อนนะนี่แล้วเครื่องเล่นนะครับผมเครื่องเล่นเป็นของ Toyota Thailand นะครับในรุ่นโมเดลนี้เนี่ยมันไม่ค่อยดูหน้าเข้ารูปเท่าไหร่เนาะเออเป็นฟอนต์สองดินแบบนี้เพื่อนๆไปเปลี่ยนอัปเกรดเอาได้นะนี่ของศูนย์ไทยนะครับนี่ระบบเครื่องปรับอากาศนะครับผมระบบเกียร์เบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮนะครับนะในรุ่นนี้เนี่ยยังไม่มี Adaptive Cruise นะครับผมเป็น Cruise Control ธรรมดานะครับนะปุ่มสตาร์ทนะครับผมมีให้นะครับนี่แบบนี้นะแผงข้างประตูสวยๆแบบนี้เลยนะครับตกแต่งลายไม้เป็นไงล่ะได้ไปบอกเลยว่าไม่ผิดหวังครับมาดูด้านหลังกันต่อครับผมเบาะด้านหลังเป็นหัวหมอนมิกกี้เมาส์นี่เป็นไงศูนย์ไทยเอาตัวท็อปมานะครับผมเป็นหัวหมอนมิกกี้เมาส์นะครับผมปรับพนักพิงปรับที่รองขาไฟฟ้านะครับแบบนี้นะผมและศูนย์ไทยเนี่ยจะดีอย่างหนึ่งเขามีนี่ครับ lumbar support แบบ built-in นะครับผมก็คือ built-in เข้าไปในตัวเบาะเลยเป็นที่ดันหลังครับเป็นที่นวดนะครับผมโดยใช้ลมนะแอร์ lumbar นะครับเป็นแอร์ lumbar เนี่ยจะอยู่ข้างในตัวเบาะเลยเพื่อนๆไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมอะไรนะภายในเรียบร้อยนะคันนี้เนี่ยให้ดูภายในเรียบร้อยมากๆนะครับสวยๆเลยครับผมส่วนจอเพดานก็มีนะครับผมแต่จอเพดานเนี่ยขนาดอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะขนาดเล็กๆในรุ่นโมเดลปี สองพันสิบเจ็ด ศูนย์ไทยนะก็จะเป็นจอเพดานขนาดแบบ แปด นิ้วนะประมาณนี้ประมาณ แปดเก้า นิ้วนะครับผมก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากก็ไปหาอัปเกรดเอาได้เพื่อนๆนะก็ประมาณนี้ทั้งหมด สี่ คันนะทั้งหมด สี่ คันครับใครที่สนใจคันไหนเป็นพิเศษนะครับผมก็สามารถทักมาพิมพ์คอมเมนต์มานะผมเพื่อขอดูรีวิวแยกได้นะครับเพื่อขอดูรีวิวแยกได้นะเดี๋ยวผมจะถ่ายรีวิวแยกให้ชมกันนะครับผมแต่ที่มีแน่นอนอยู่แล้วตอนนี้เนี่ยก็คือเครื่องยนต์ สามจุดห้า ลิตร คันแรกนี่เลยคันสีขาวคันแรกเนี่ยแหละนะก็คือจะมีรีวิวแยกเอาไว้นะครับผมไปดูในช่องได้ส่วนคันอื่นๆนะครับเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ได้นะผมเดี๋ยวผมจะเอามาถ่ายแยกให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะผมขอขอบคุณมากๆเลยสำหรับใครที่ดูจนจบนะผมขอบคุณจริงๆนะผมใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ